ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะที่เทศบาลนครสงขลาระบุเรื่องของการขึ้นค่าธรรมเนียมการจัดเก็บนะคะของรายได้ร้านค้าร้านอาหารหาบเร่แผงลอยในพื้นที่ล่าสุดก็มีบรรดานะคะผู้ประกอบการร้านค้าเหล่านี้ออกมาเรียกร้องนะคะขอให้มีการตรวจสอบล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามีการสั่งคณะทำงานลงตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์นะคะที่มีกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารและก็เครื่องดื่มรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยกว่าหนึ่งร้อยรายเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งสืบเนื่องมาจากกรณีของเทศบาลนครสงขลาได้ดำเนินการจัดเก็บรายได้ในอัตราใหม่ค่ะโดยระบุว่าร้านค้าขนาดเล็กจากเดิมเก็บรายละยี่สิบบาทอัตราใหม่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ บาทส่วนร้านค้าขนาดกลางและร้านค้าขนาดใหญ่ปรับอัตราเพิ่มสูงขึ้นกว่าสามเท่าตัว ด้านพ่อค้าแม่ค้าบอกค่ะว่าตอนนี้ส่งผลกระทบนะคะแล้วก็เดือดร้อนโดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันล่าสุดเมื่อวานนี้ทางด้านของนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงปลัดจังหวัดค่ะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้มีการประชุมหารือร่วมกันหาแนวทางในการดำเนินงานและก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวของการที่เทศบาลนครสงขลาขึ้นค่าธรรมเนียมการจัดเก็บรายได้กลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารและก็เครื่องดื่มรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยเพื่อลดผลกระทบและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนณชั้นห้าศาลากลางจังหวัด สำหรับประเด็นการพูดคุยหารือในครั้งนี้นะคะก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปที่ชัดเจนได้ค่ะซึ่งทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการทำงานขึ้นเพื่อลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเชิงรุกพร้อมทั้งได้กล่าวเน้นย้ำขั้นตอนการดำเนินงานจะต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมายเพื่อสร้างความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งกลุ่มของเทศบาลนครสงขลานะคะที่เป็นผู้รับผิดชอบดูแลพื้นที่รวมไปถึงกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอยในเขตเทศบาลนครสงขลาค่ะ